เรื่องของสุขภาพพี่น้องประชาชนต้องดูแลในช่วงนี้นะคะเพราะว่าเป็นช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงภาคเหนืออากาศนั้นจะเริ่มหนาวลงนะคะแล้วก็ในส่วนของภาคใต้เองถึงแม้ว่าสภาพอากาศฝนจะลดน้อยลงแต่ว่าเรื่องของอุทกภัยนั้นยังคงมีอยู่บ้างในบางพื้นที่โดยเฉพาะที่อำเภอสะเดาแล้วก็อำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลานะคะยังคงต้องเฝ้าระวังระดับน้ำในคลองถึงแม้ว่าปริมาณฝนนั้นจะเริ่มลดน้อยลงแล้วค่ะทางด้านมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ก็ลงพื้นที่จังหวัดพัทลุงนะคะเพื่อที่จะมอบเครื่องอุปโภคบริโภคช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยน้ำท่วมค่ะโดยนายประสงค์พิทูลกิจจาเลขาธิการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ก็มอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับผู้ประสบอุทกภัย
ค่ะ
1,000 ครอบครัวนะคะที่ศาลาการประเรียนวัดล้อตำบลชมวงอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงแล้วก็ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองพัทลุงอีก 1,000 ครอบครัวส่วนสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ค่ะล่าสุดก็ยังคงมีน้ำท่วมขังพื้นที่ลุ่มต่ำริมทะเลสาบสงขลาค่ะโดยเฉพาะที่ตำบลพนางตุงมะกอกเหนือและก็อำเภอทะเลน้อยนะคะส่วนในอีกหนึ่งพื้นที่จังหวัดสงขลาก็น้ำที่ท่วมสวนยางพาราริมคลองอู่ตะเภาทั้งในพื้นที่อำเภอสะเดาแล้วก็อำเภอคลองหอยโข่งก็ทำให้ชาวสวนยางพาราค่ะได้รับความเดือดร้อนไม่สามารถที่จะเข้าไปในพื้นที่แล้วก็กรีดยางได้นะคะถึงแม้ว่าฝนจะหยุดตกมาหลายวันแล้วก็ตามสำหรับน้ำท่วมในพื้นที่ริมคลองอู่ตะเภาล่าสุดระดับน้ำลดลงอย่างต่อเนื่องแล้วแต่ว่ายังคงต้องเฝ้าระวังไปจนถึงช่วงสิ้นเดือนธันวาคมนี้ค่ะ